สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นบทความของคุณเปลวสีเงินที่เขียนลงเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อเรื่องว่าจุฬาเน่าที่หน่อหรือราก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดังใหญ่ในรอบร้อยกว่าปีไม่ใช่ดังด้วยวิชาการแต่ดังด้วยถูกองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาควบคุมอำนาจบริหารจากคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้เบ็ดเสร็จแล้วในพิธีปฐมนิเทศนิสิตใหม่ทุกคณะทางออนไลน์เมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคมยอมให้องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาเชิญผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ เพนกวิน พริชชิวารักษ์และรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลมาอบรมสั่งสอนคณาจารย์และมอบหลักการแนวคิดมุมมองใหม่ต่อนิสิตใหม่ให้พึงมีพึงแสดงออกต่อมหาวิทยาลัยจากนี้ไปเป็นข่าวคราวไปแล้วแต่เมื่อวานแต่ดูเหมือนว่า องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาจะพึงพอใจมากถึงขั้นนำบางช่วงปฐมนิเทศเพนกวินเป็นไฮไลท์ลงทวิตเตอร์องค์การนิสิตนักศึกษาคือประชากรส่วนมากดังนั้นเสียงของนิสิตจึงต้องดังที่สุดเพราะมีเราเข้าเรียนมันจึงมีมหาวิทยาลัยอยู่การแจกควยเป็นเครื่องรับประกันว่าเราเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่ผู้เช่าเป็นหน้าที่ในฐานะพลเมืองของเราที่เราจะแจกควยเพื่อเป็นการตรวจสอบผู้บริหารหรือใครก็ตามที่ใช้เงินของเราใช้อำนาจเหนือเราในนามเรา ยังคงรอคอยวันที่ชาวสามย่านจะไม่ต้องใส่ชุดนิสิตกันทั้งมหาวิทยาลัยนะครับผมนี่เฉพาะบางช่วงที่ผมเห็นว่าดีงามจามจุรีเป็นสีจุฬาเท่าที่จะยกมาให้ดูตัวอย่างได้เหตุที่ยกเพราะต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่านสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแถลงการจากเพจ ก็เพื่อให้ได้ทราบท่าทีแนวคิดแนวปฏิบัติของคณะบริหารจุฬาจึงนำมาลงต่อให้ได้อ่านกันดังนี้ สำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนิสิตใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่อออนไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแสดงความยินดีต้อนรับให้ข้อมูลความรู้และสร้างความภาคภูมิใจในสถาบันแก่นิสิตใหม่และองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาได้ใช้โอกาสนี้เปิดคลิปวิดีทัศน์ที่มีเนื้อหาที่ใช้รูปแบบการสื่อสารที่รุนแรงและมีคำหยาบคายดังที่ปรากฏในสื่อต่างๆนั้นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรู้สึกเสียใจในความที่ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นในกิจกรรมดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งและขอชี้แจงว่ามหาวิทยาลัยได้ดำเนินการโดยยึดหลักและการส่งเสริมให้นิสิตมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกบนพื้นฐานของการให้เกียรติผู้อื่นรวมทั้งไม่กระทำการอันผิดกฎหมายมหาวิทยาลัยขอชี้แจงเพิ่มเติมว่า ในการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศในปีนี้สำนักบริหารกิจการนิสิตได้ดำเนินการร่วมกับอบจ.และได้เตรียมการมาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยตลอดระยะเวลาเตรียมงานได้มีการประชุมประสานงานกันอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามอบจ.ไม่ได้แจ้งให้มหาวิทยาลัยทราบถึงแผนการในนำเสนอวิดีทัศน์ข้างต้นแต่อย่างใดและได้ดำเนินการดังกล่าวเองโดยไม่ผ่านการพิจารณาร่วมกันซึ่งขัดกับมารยาทของการ ร่วมดำเนินการที่ดีนอกจากนั้นเนื้อหาของคลิปวิดีทัศน์ที่ใช้ความรุนแรงหยาบคายและอาจขัดกับหลักกฎหมายนั้น มหาวิทยาลัยเห็นว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งจึงขอตำหนิการกระทำดังกล่าวและจะได้ดำเนินการอบรมพัฒนานิสิตและพิจารณาเพื่อดำเนินการทางวินัยต่อไปทั้งนี้มหาวิทยาลัยขอยืนยันว่าเห็นด้วยกับการมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ไม่เห็นด้วยกับการใช้ถ้อยคำหยาบคายหรือการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแสดงความก้าวร้าวหรือบังคับกดดันผู้ไม่เห็นด้วยหรือไม่แสดงความคิดเห็นนอกจากนี้มหาวิทยาลัยใคร่ขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทั้งคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสิตใหม่ที่เข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศที่ได้รับการกระทำที่ไม่เหมาะสมโดยมหาวิทยาลัยจะได้กำกับดูแลการดำเนินกิจการต่างๆของนิสิตอย่างใกล้ชิดในอนาคตอย่างระมัดระวังมากขึ้น เป็นไงครับแถลงการผู้บริหารอ่านแล้วให้รู้สึกอย่างไรทั้งคนเคยเป็นนิสิตเก่าและคนที่ไม่ได้คลอดมาจากเบ้าหลุมจุฬาเบ้าหลอมจุฬาและมองเห็นอะไรในคำแถลงนั้นบ้างมหาวิทยาลัยเสียใจตำหนิการกระทำนั้นขออภัยผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจะอบรมพัฒนานิสิตจะดำเนินการทางวินัยจะกำกับดูแลการดำเนินกิจกรรมต่างๆของนิสิตอย่างใกล้ชิดในอนาคตอย่างระมัดระวังมากขึ้นดูด้านทัศนคติมหาวิทยาลัยต่อเรื่องนี้บ้างเขาบอกว่า มหาวิทยาลัยดำเนินการโดยยึดหลักและส่งเสริมให้นิสิตมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและงานนี้สำนักบริหารกิจการนิสิตดำเนินการร่วมกับอบจ.และได้เตรียมการมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมประชุมประสานงานต่อกันต่อเนื่องแต่อบจ.ไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงแผนในการนำเสนอวิดีทัศน์ดำเนินการเองโดยไม่ผ่านการพิจารณาและมหาวิทยาลัยย้ำเห็นด้วยกับการมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ไม่เห็นด้วยกับการใช้ถ้อยคำหยาบคายหรือการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย จากประเด็นหลักในคำแถลงมหาวิทยาลัยท่านใดเห็นว่าทั้งหมดนี้สะท้อนความจริงใจและให้ความน่าเชื่อถือได้บ้างและบ่มเพาะนิสิตให้ตรงตามคติพจน์จุฬาที่ว่าความรู้คู่คุณธรรมบ้างและที่ว่าเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชนความรู้คู่คุณธรรมเกียรติจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชนผู้บริหารตอบที่ว่าการส่งเสริมให้มีนิสิตมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นที่มหาวิทยาลัยส่งเสริมจนผลิต จนผลิดอกออกผลวันนี้นั้นว่าประกอบด้วยคุณธรรมและเกียรติจุฬาแล้วหรือถ้าบอกว่าใช่ก็ภูมิใจด้วยกับคณะบริหารคณาจารย์จุฬาที่ผลิตบัณฑิตให้มีเสรีภาพไร้กรอบจนจิกหัวด่าคณาจารย์เสิร์ฟสารถึงขั้นล้มล้างสถาทุกสถาบันให้สมเกียรติจุฬา เบ้าเป็นแบบไหนที่หลอมออกมาก็เป็นแบบนั้นนี่คือเบ้าจุฬาวันนี้ นี่ครับเป็นสิ่งที่น่าคิดเหลือเกินครับสำหรับพฤติกรรมการกระทำของ องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬานะครับไปเชิญทางด้านปวินชัชวาลพงษ์พันธ์รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลแล้วก็พริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินเนี่ยนะครับมาพูดกับนิสิตใหม่ที่บอกว่าเป็นหน่ออ่อนของจุฬาแต่ว่าการกระทำพฤติกรรมนั้นเนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าคนเหล่านี้ มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหยาบคายกักขระไม่เหมาะสมและถ้าดูจากแถลงการของทางด้านมหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าขาดซึ่งความจริงใจในการที่จะแก้ปัญหานี้ให้สิทธิเสรีภาพกับนักศึกษาจนเกินขอบเขตหรือไม่จนกระทั่งมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหยาบคายนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่มีเรื่องราวเหล่านี้ออกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะบรรดานิสิตเก่าของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่ผู้บริหารของจุฬาปล่อยปละละเลยให้บรรดาองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาทำพฤติกรรมลักษณะแบบนี้มันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งและสิ่งที่เกิดคำถามตามมาว่าในวันที่มีการปฐมนิเทศนิสิตใหม่จุฬาวันที่มีการเปิดวิดีทัศน์เนี่ยนะครับที่ทางด้าน คำชี้แจงอ้างบอกไม่รู้ไม่เห็นไม่มีการประสานงานก่อนหน้านี้แล้วถามว่าตอนเวลาที่เปิดนั้นไม่มีคณาจารย์เนี่ยนะครับอยู่ร่วมด้วยเลยแม้แต่คนเดียวหรืออย่างไรจึงไม่มีการห้ามจนปล่อยให้มีการปล่อยวิดีทัศน์นั้นเนี่ยจนจบนะครับให้นิสิตใหม่ได้รับทราบข้อมูลที่มันไม่เหมาะสมแบบนี้หรือเป็นข้อเท็จนะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงซะด้วยซ้ำคือเป็นข้อเท็จและเป็นการกล่าวให้ร้ายใช้วาจาที่หยาบคายแบบนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเวลานี้เป็นอย่างที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินว่าหรือไม่จุฬานั้น เน่าที่หน่อหรือเน่าที่รากกันแน่ครับ